มาตรวจเช็ค งานเพื่อส่งมอบให้ลูกค้านะคะ มีดขุกุริสำหรับเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่ 4 นะคะ ลูกค้าสั่งจองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาตรวจสอบงานกันนะคะ ก็นี่เป็นมีดขุกุริศาสตราวุธที่สำคัญของทหารคุรุข่า เป็นนักรบกล้านะคะของเนปาลนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวด้ามนะคะ นี่ก็มีความสูงอยู่ที่11นะคะ 11 นิ้วนะคะ เดี๋ยวขอวัดอีกทีหนึ่งก่อนนะคะ เพื่อความชัวร์11 นิ้วค่ะ แล้วก็เฉพาะตัว มีดนะคะ จะอยู่ที่ 6.5 นิ้ว โอเคนะคะ ก็ถูกต้องนะคะ มาดูนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดนะคะ ถามว่าคมไหมนะคะ ก็คมอยู่เหมือนกันนะคะ ลองนำกระดาษนะคะ มาตัดดูนะคะ ลองทดสอบด้วยการนำกระดาษ มาหั่นนะคะ อ๋อ ก็คมเลยนะคะ ถือว่าคมเลยค่ะ นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็ความหนา นะคะ อยู่ที่ประมาณเกือบ1เซนนะคะ ความหนา ของตัวมีดนะคะ ประมาณ 8 มิลนะคะ โอเค นะคะ ตัวด้ามนะคะ นี่ก็จะทำจากไม้นะคะ ตรงนี้เป็นทองเหลือง แล้วก็ประดับไปด้วยแร่ธรรมชาติของทางเนปาล ซึ่งขึ้นชื่อมากเลยนะคะ คือเนปาลเนี่ยมีเอกลักษณ์ตรงที่ว่าแร่หินธรรมชาติเขามีเยอะมากนะคะ เพราะว่าเขาอยู่ล้อมไปด้วยหุบเขานะคะ แล้วก็ติดกับทาง เทือกเขาหิมาลัย เพราะฉะนั้นแล้วพวกแร่พวกนี้ก็จะหาไม่ยากนะคะ ก็จะเป็นแร่ธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นงานตกแต่งประดับไปด้วยแร่นะคะ นี่นะคะก็คือเป็นการนำจะเป็นปะการังแดงมาลาไคต์เทอร์คอยต์นะคะ แล้วก็มาประดับตกแต่งให้เกิดความสวยงามนะคะ ตัวนี้เป็นหนังนะคะ หนังวัว ที่พิเศษเลยนะคะสำหรับรุ่นรอบนี้นะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะ จะเป็นอาวุธลับ จะมีมาให้พก จะมีมาให้อยู่ในตัวมีดนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ สอดมาให้ ศาสตราวุธที่สำคัญของนักรบกล้าของทหารคุรุข่านะคะ นี่คือเป็นอาวุธลับของเขาเลยที่ทำให้เขาเนี่ยสามารถชนะศึกสงครามไม่ว่าจะกี่ครั้งกี่ครั้งนะคะ โดยไม่ได้ใช้ ปืนหรือว่าอะไรที่เป็นอาวุธในยุคแบบที่ทำลายล้างนะคะ แต่เขาใช้ด้วยศาสตราวุธที่เป็นมีดแบบนี้นะคะแล้วเขาก็มีความชำนาญในการฝึกในการควงมีดนะคะ แล้วก็แอบซุ่มนะคะ กลยุทธ์กลไกต่างๆในการทำเนี่ยนี่ถือว่าแบบ เรียกว่า เป็นความชาญฉลาดของเขามากเลยนะคะ แล้วก็มีความอึดอดทนมากนะคะ ตอนที่ไปที่โพคารานะคะ ที่ขึ้นไปที่สรังกอตนะคะ เราจะเห็นเลยนะคะว่าเทือกเขาสรังกอตจะมีความสูงจากระดับน้ำทะเลก็สูงแบบระดับ 2,000 กว่านะคะ ก็จะเห็น คนที่ชาวเนปาลนะคะก็คือเขาก็จะฝึกขึ้นเขานะคะเดินขึ้นนะคะขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยวันละหลายๆรอบนะคะ ทางชาวเนปาลเขาบอกว่านี่คือการฝึกเพื่อที่จะ ไปเป็นทหารคุรุขาเพื่อได้สอบเข้าเป็นทหารเพราะเขาบอกว่าการเป็นทหารคุรุขาเนี่ยในยุคปัจจุบันนะคะคุรุขาเนี่ยเรียกว่าซื้อตัวกันเพื่อที่จะ ไปช่วยรบหรือว่าไปอยู่ประจำการนะคะอยู่ที่อังกฤษอเมริกาหรือว่าสิงคโปร์หรือต่างประเทศที่เขาซื้อตัวกันนะคะเพราะว่าเขามีคุณสมบัติพิเศษเลยคือมีความอดทนมีความกล้ามีความซื่อสัตย์แล้วก็เหมือนอารมณ์ประมาณเหมือนทหารเดนตายที่แบบ พลีชีพนะเพื่อชาติจริงๆนะคะนี่ก็คือเรียกว่าคนเนปาลก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เขาก็จะฝึก นะคะเพื่อที่จะไปสอบเข้าเป็นทหารเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ได้รับการตอบแทนเลยก็คือเขาเรียกว่าสวัสดิการของการที่ได้รับเข้าคัดเลือกนี่ถือว่าสวัสดิการดีมากนะคะค่าตอบแทนดีมากนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งอาชีพ แต่ว่าถ้าพูดถึงตำนานของเขาเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยนะคะว่าคุรุขา ทหารคุรุขานี่แบบ เป็นทหารที่มีความอดทนมากแล้วทำให้ประเทศเนปาลเนี่ยไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครเป็นเอกราชจนถึงทุกวันนี้นะคะ และนี่ก็คือศาสตราวุธนะคะที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นตำนานของชาวคุรุขานะคะก็อันนี้ ตรวจงานเรียบร้อยเตรียมส่งมอบให้กับลูกค้าที่สั่งมานะคะโอเควันนี้ก็คือถือว่านำคลิปมา เรียกว่ามารีวิวไปด้วยพร้อมกันนะคะก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ชมนะคะขอบคุณฝากเข้ามากดติดตามกด Subscribe ใน YouTube ด้วยนะคะเผื่อว่ามีproduct หรือว่ามีบทความเรื่องราวต่างๆที่มาแบ่งปันกันค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ